ไปเห็นข่าวว่าพระยันตะเพิ่งตุยไปเมื่อวาน อยากรู้ว่าตอนนี้ลงนรกหรือขึ้นสวรรค์ครับ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปแล้วเหรอ ทำไม ทำไมไป ไปไวไปง่ายจังเลย <laughs> ไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยนะ วันนั้นก็เหมือนยังเห็นคลิปดีๆอยู่ไม่ใช่เหรอ อืม ก็ถึงเวลานะหรือเวลา ก็ท่านก็เป็นนักปฏิบัติที่ดีนะ ไม่ลงข้างล่างแล้วยังไงก็ขึ้นข้างบนนะ ขึ้นข้างบนอยู่แล้วนะ ก็ระดับที่ท่านปฏิบัติก็ อืม ก็ฌานสี่นะครับ ฌานสี่นะ แต่ไม่รู้ว่าถึงอริยะหรือเปล่า อันนี้ไม่ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่เคยเจอ ไม่เคยอะไรสักอย่างเลยนะ ก็อย่างที่ผมเคยพูดไปก็ท่านโดนใส่ร้ายนะครับ โดนกลุ่มนะ กลุ่มเขาเรียกว่าอะไรดี กลุ่มล้มล้างครูบาอาจารย์ในศาสนาพุทธของประเทศไทยนี่แหละ โดนล้มล้าง เลยโดนใส่ร้ายและจับสึกนั่นแหละ ก็ <laughs> มีสามสี่คนนะ ที่โดนนะ หนึ่งในนั้นก็เป็นพระยันตะนะครับ โดนใส่ร้ายนะ ก็อย่าไปเชื่อข่าวมากนะ ข่าวพวกนี้มันก็อย่างนั้นแหละ ก็เขาก็จับสึกนะครับ จับสึกแล้วก็เงินอะไรเขาก็ยืดไปนะ ก็ไปแบ่งกันนะ พวกเนี้ย <laughs> มีอิทธิพลมากนะ